ก็ รักแม่นะคะ อยากให้แม่อายุยืนๆอยู่นานๆอยู่กับลูกหลานไปนานๆ หนูรักแม่นะ ก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีโรคประจำตัวแกก็ช่วยตัวเองได้ทุกอย่างนะ ทำเองทุกอย่างพี่ก็คอยจูงคอยอะไรแค่นั้น ทานข้าวเองอาบน้ำเอง
เราจะสร้างสังคมกตัญญูกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง คนสุราษฎร์ธานีจะร่วมกันกตัญญูในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเปรียบเสมือนพ่อแม่ญาติของเรา